สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต
They got a nigga shedding tears, reminiscing on my past fears. Cause shit was hectic on me last year. It appears that I've been marked for death. My heartless breath, the underlying cause of my arrest. My life is stress and no rest, forever weary. My eyes stay teary for all the brothers that I buried in the cemetery.
DJ Sumsiang Crypto Remix Music.
Shit is scary, I black on black crime legendary. But at times unnecessary. I'm getting worried. Teardrops and closed caskets. The three strikes law is drastic and certain death for us ghetto bastards. What can we do when we're arrested? Put open fire. They got a nigga shedding tears.
Heartless breath, underlying cause of my arrest. My life is stress and no rest for fire. Hello สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตดีมูนามามีวันนี้ฉันกล่าวถึง คิวคิวเป็น ที่มีการ
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต
Put your hands up.
วันนี้เราจะ
Yeah, baby.
They got a nigga.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตฮีมูนามามีวันนี้ฉันกล่าวถึงเหรียญqubicเป็นเหรียญที่มีการทำธุรกรรมด้วยความเร็วสูง 15 ล้านธุรกรรมต่อวิและฟรีค่าธรรมเนียมทุกธุรกรรมเหรียญทุกธุรกรรมเหรียญqubicเรียนรู้รักฉันไม่เล่ากันเอาเลยมันเอาแบบ no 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 วันนี้เราจะเอาเรามันเอาแบบ no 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 วันนี้เราจะเอาเรามันเอาแบบ no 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 วันนี้เราจะเอาเราวันนี้เราจะเอาเราวันนี้เราจะเอาเรา
They got a nigga shedding tears, reminiscing on my past fears. Cause shit was hectic on me last year. It appears that I've been marked for death.
Y'all ready for this?
My heartless breath, the underlying cause of my arrest. My life is stress and no rest, forever weary. My eyes stay teary for all the brothers that I buried in the cemetery.
DJ Sumsiang Crypto Remix Music.
Shit is scary, I black on black crime legendary. But at times unnecessary. I'm getting worried. Teardrops and closed caskets. The three strikes law is drastic and certain death for us ghetto bastards. What can we do when we're arrested? Put open fire. They got a nigga.
Put your hands up.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่ 4 นะครับ เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้แวะมาทักทายเพื่อนลงทุนนิดเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ มีปัญหากับคอมนิดหน่อยนะครับ ซ่อมคอมหลายวันแล้วเนี่ย มันยังไงไม่รู้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็เลยพักเบรกโฆษณาสักหน่อยก่อนช่วงนี้ผมก็จะให้หายหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้ผม หาวิธีไปหาสตางค์มาซื้อคอมใหม่ก่อนนะครับช่วงนี้นะ คอมช่วงนี้ก็โอ้ยเพื่อนหุ่นเลยเครื่องละ 4-5 พันก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้ช่วงนี้ผมก็เลยไปหาสตางค์ก่อนนะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังว่าเขาจะขุดเหรียญมีเนโรนะครับดูประมาณเนี้ย 2-3 วันเนี่ยถ้ายังไงมีข่าวดียังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกสักรอบนึงนะครับแต่ก็น่าจะนานหน่อยนะช่วงนี้นะ อาจจะหายไปนานหน่อยเพราะว่าคอมมีปัญหานะครับเอาคอมเครื่องเก่ามาก็ เครื่องมันจะช้าหน่อยมันอืดหน่อยผมก็เลยว่าเอ้ยคนมันเคยเล่นแบบว่าสั่งการแบบทันใจแล้วมันมาน็อกอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวไปหาสตางค์สักหน่อยก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยหายไปหน่อยนิดนึงนะครับก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนคุณว่า ขุดแล้วเหรียญไปได้เพิ่งได้นะครับเนี่ย ผมได้มา 20,000 กว่าเหรียญ เนี่ยขุดไม่ได้หวังว่าจะเอาเหรียญเยอะนะเพียง แค่ช่วยเขาขุด เพื่อจะฝึก AI แค่นั้นเองนะครับก็เลยเครื่องก็เลยน็อกก็เลยหยุดขุดไปก่อนตอนนี้นะ อันนี้ ขุดแบบ Miner Lab นะครับผมก็มาเช็คที่ PPS ประมาณนี้แล้วก็มาเช็คที่ อันนี้นะครับสตางค์ใน Payon ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็ ขุดอยู่ที่ช่วง ยุค 158 ก็ได้เนี่ยได้เหรียญมาแล้วนะครับเนี่ย2963 ประมาณนั้นแหละเราก็ไปเช็คตามwallet เลยก็ตรงกันนะครับเนี่ย2963 ประมาณนี้นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ บาทกว่าๆนะครับ ประมาณก็แล้วแต่คนชอบอะแต่ถ้าให้ดีก็ซื้อเอามันก็คุ้มกว่านะครับเรื่องคนขุดนี่ก็คือเขาไม่มีหนทางว่า ยุคนั้นนะที่นิยมขุดอะก็คือ คล้ายๆใครที่ไปขุดเหรียญอะไรนะเหรียญพายอะไรประมาณนี้นะ ผมไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับเพราะคนละสายกันนะครับเพื่อนคุณมีทักมาให้ดูโปรเจกต์เหรียญพายให้หน่อย ผม ก็รู้อยู่นะแต่ไม่ใช่แนวผมประมาณนั้นแหละผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปกล่าวให้เพื่อนคุณนะครับก็แล้วแต่ไอ้ตรงนั้นนะเพื่อนคุณก็ศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับผมคงไม่เข้าไปนะครับ คนละแนวกันแล้วนะครับเหรียญพายกับเหรียญเนี่ยคนละ ผมมาใน ผู้สร้างคนละรูปแบบกันแล้วนะครับไอ้ตรงนี้มันจะ ผมชอบแบบว่าฟรีค่าธรรมเนียมอ่ะเพราะอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นการต่อรองได้ดีกว่านะครับ ประมาณนั้นแล้วแต่ตรงนั้นก็ใช้พิจารณาญาณเป็นของเพื่อนเองนะครับค่ายพายนะครับผมไม่ค่อยเข้าไปยุ่งนะ ผมก็ <laughs> เอาเฉพาะเหรียญQubicนี่แหละช่วงนี้นะครับไปหาสตังค์แล้วก็มา DCA เพิ่มไปประมาณนี้นะ ส่วนเพื่อนคุณทักมาบอกว่าไป stake ไว้แล้วจะเอาออกยังไงนะครับเพื่อนคุณก็เข้ามาที่ Q Earn นะครับ ไม่ได้ยากเลยเนี่ยมี Unlock อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเพื่อนคุณก็มากด Unlock แค่นี้เองนะครับ กด Unlock เขาก็ปลดล็อกให้เลยเหรียญก็เข้าไปที่ Wallet เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ล็อก history revert revert นี่ก็หมายความว่าเพื่อนผมก็มาดูว่า มันอยู่ที่ week ที่เท่าไหร่แล้วประมาณนี้นะ week ที่สมมติตัวนี้นะครับเนี่ยผม week ที่ 10เนี่ย ประมาณนี้เราก็มาไล่ดูเนี่ยประมาณ8ถึง11ประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะให้แค่ 5% แต่ถ้าถอนออกอ่ะเขาก็จะหักไปประมาณนี้นะเอาไป burn นะ 45% เหรียญที่เราได้มา 5% นี้นะครับ แล้วก็ไปแจกจ่ายอีก 50% ประมาณนี้เราก็จะเหลือนิดเดียวคือไม่ได้คาดหวังนะใครจะถอนออกนะประมาณนี้บอกไว้ก่อนนะครับนี่ unlock ถ้า unlock ก็จะสูญเสียประมาณนี้แต่เราก็ได้ของเราตามจำนวนเท่าเดิมนั่นแหละครับเพียงแค่ดอกที่เขาจ่ายมาเราเพียงแค่ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับไม่ได้เต็มตามจำนวนประมาณนี้เพราะเขาต้องเอาไป burn แล้วก็ไปแจก ท่านอื่นประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ สำหรับเพื่อนคุณที่ถามมาบอกว่าปลดล็อกยังไงประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาปลดมากดตรง ตัวหนังสือสีฟ้านี้นะครับแค่นั้นเองนะครับ unlock ตรงนี้แหละก็เหรียญก็จะกลับไป ที่ wallet ของเพื่อนลงทุนประมาณนั้นแหละนะครับเต็มจำนวน เผลอๆติดกำไรมาให้ด้วยนิดหน่อยประมาณนี้ สำหรับการปลดล็อกนะไม่ได้ยุ่งยากนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรผมแวะมาทักทายว่าช่วงนี้อาจจะหายไปนานหน่อยเพราะว่า คอม <laughs> แฮงบ่อยเหลือเกิน ไปหาสตางค์ก่อนนะครับ นะช่วงนี้นะ สำหรับสายขุดยังไงก็รอดูนะครับรอดูข่าวก่อนนะเขาขุดเหรียญเมโนโลอีก 2-3 วันนี้นะครับ ว่าพอขุดแล้วได้เหรียญวันนึงเท่าไหร่แล้วก็จะไปเผาแล้วก็จะเกิด อุปทานเหรียญก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับตรงนั้นมันจะเกิดแรงโฟโมนะดูจังหวะก่อนแล้วกัน ช่วงนี้เป็นโอกาสดีไหมครับก็เป็นโอกาสดีนะครับเพราะอยู่ในช่วง0 5ตัว13นะครับสตาร์ทใหม่อยู่ นะ วันนี้ผมแวะมานิดหน่อยเพียงแค่ อากาศ เย็นๆ ประมาณนี้แหละแวะมาทักทายเพื่อนคุณนะไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับถ้ายังไงก็ เชื่อมั่นในเหรียญQubicเต็มร้อยไม่ต้องกลัวเพื่อนคุณนะครับเอาหน้า อนาคตข้างหน้ายังมีแอดมินหลายๆท่าน เขาจะวกมากาวเหรียญนี้แน่นอนนะครับผมกล้าการันตีได้เลยนะครับ เหรียญนี้จะทำเงินให้กับเขานั่นแหละเดี๋ยวเขาก็หันมากาวนะครับตอนนี้เขาก็ไปอีกเส้นทางนึงอยู่ผมคาดว่า นะครับแอดมินเมืองไทยอ่ะทุกท่านนั่นแหละ ถ้าเหรียญQubicมีการเปลี่ยนแปลงสูญหายสักตัวนึง2ตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มากาวนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แวะมาทักทายนะครับเพียงแค่มาแวะมาบอกว่าปลดล็อกยังไงประมาณนั้นแหละ ก็กลัวคลิปมันจะดับเพราะมันทำไปแป๊บนึงมันก็น็อกเลยเครื่องอ่ะมันก็จะมา reboot เสียเวลาทำคลิปใหม่อีกประมาณนี้โอเค สั้นๆนะเพื่อนคุณนะครับจงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้สุ่มเอาเสี่ยงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับสุ่มเสี่ยงคริปโตครับสวัสดีครับ
In a dancehall start hip hop, drag it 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 in a dancehall, take it when the body keep hop, reggae, the dancehall start keep hop, reggae, the dancehall start keep hop, reggae, when the dancehall start keep hop, reggae, dancehall start keep hop, reggae, dancehall start keep hop, reggae, when the dancehall start keep hop, reggae, a dancehall start. ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต ใครจะไปสบายเสียใครจะไปร่ำรวยแค่ตรงนี้ yeah ยินดีต้อนรับขอบคุณที่รับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต ขอบคุณที่มา dancehall star ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต ใครจะไปสบายเสียใครจะไปร่ำรวยมาตรงนี้มาตรงนี้ ยินดียินดีต้อนรับขอบคุณที่รับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต ขอบคุณที่รับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต ใครจะไปสบายเสียใครจะไปร่ำรวยตรงนี้ยินดียินดีต้อนรับขอบคุณที่รับชม ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต
ขอบคุณที่รับชมช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต จงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้สุ่มเอาเสี่ยงเอาสุ่มเสี่ยงคริปโต